สวัสดีค่ะน้องๆทุกคน วันนี้พี่จะมาเฉลยข้อสอบ O-NET ปประถมศึกษาปีที่ หก วิชาคณิตศาสตร์ ปีการศึกษา สองห้าห้าศูนย์ นะคะ จะมีทั้งสิ้น ยี่สิบห้า ข้อในวิชาคณิตศาสตร์ จงเลือกคำตอบที่ถูกต้องเพียงข้อเดียว ทีนี้เรามาเริ่มกันที่ข้อหนึ่งเลย ข้อหนึ่ง ดาวอังคารอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์ประมาณ สองร้อยยี่สิบเจ็ดล้านเก้าแสนสี่หมื่น กิโลเมตร เลขโดดที่ขีดเส้นใต้มีค่าเท่าไหร่ กอไก่ สองแสนสองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสี่สิบ ขอไข่ เจ็ดล้าน คอควาย เจ็ดล้านเก้าแสนสี่หมื่น งองู แปดล้าน อ่ะ เขาถามถูกไหมว่าดาวอังคารเนี่ยอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์เท่านี้เท่านี้ แต่เลขโดดที่เขาขีดเส้นใต้เห็นไหมว่าเขาขีดเส้นใต้เลขนี้ถูกไหมเลขที่พี่ชี้ และไอ้เลขที่ขีดเส้นใต้เนี่ยเขาต้องการถามว่ามันมีค่าเท่าไหร่ น้องก็ต้องรู้ก่อนว่าการที่เขามีเลขเลขหนึ่งให้น้องมาเนี่ย ค่าของเลขสิเลขนั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับอะไรบ้าง น้องรู้ถูกไหมว่าสมมติพี่เขียนนี้ อันนี้คืออะไรเอ่ยสิบถูกไหม ถ้าพี่เติมศูนย์ไปอีกหนึ่งตัวร้อยเติมศูนย์อีกตัวเป็นพัน พี่ถามว่าถ้าพี่เขียนว่าหนึ่ง สอง สาม สี่อย่างนี้เป็นหนึ่งพันสองร้อยสามสิบสี่ พี่ถามว่าเลขนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ น้องบางคนก็จะตอบว่าสาม บางคนก็จะตอบว่าสามสิบถูกไหม ทำไมถึงมีสองคำตอบ เพราะว่าคนที่ตอบว่าสามเนี่ยคืออันนี้คือแค่เลข แต่ถ้าถามว่าค่าของมันมีค่าเท่าไหร่ น้องต้องตอบว่าสามสิบ เนื่องจากว่าค่าของเลขใดๆก็ตามเนี่ย มันขึ้นอยู่กับเลขนั้น คูณด้วยค่าประจำหลัก น้องต้องเคยเรียนเรื่องการกระจายถูกไหม หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสี่ ถ้าน้องกระจายน้องจะได้ว่าเป็นหนึ่งคูณพันถูกไหม บวกด้วยสองคูณร้อย บวกด้วยสามคูณสิบ แล้วบวกด้วยสี่คูณหนึ่ง เพราะว่าอันนี้คือหลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย หลักพัน ค่าประจำหลักหน่วยคือสี่ ค่าประจำหลักสิบคือสาม ค่าประจำหลักร้อยคือสอง และค่าประจำหลักพันคือหนึ่ง เพราะฉะนั้นข้อนี้น้องก็คิดเหมือนกัน พี่ถามว่าเจ็ดอยู่หลักอะไรเอ่ย คูณไป หน่วย สิบ ร้อย พัน หมื่น แสน ล้าน ถูกไหม เพราะฉะนั้นไอหน่วยของเลขเจ็ดเนี่ยมีค่าเท่ากับล้าน คือค่าประจำหน่วยนั่นเอง แล้วคูณด้วยเลขที่เป็นตัวหลักที่อยู่ที่ตรงนั้นก็คือเลขเจ็ด เพราะฉะนั้นเลขที่เขาขีดเส้นใต้เนี่ยมีค่าเท่ากับเจ็ดล้านนั่นเอง เพราะว่าค่าของหน่วยค่าของเลขที่เขาต้องการเนี่ยมันขึ้นอยู่กับตัวเลขนั้นคูณกับค่าประจำหลัก เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อขอไข่เลขที่ขีดเส้นใต้มีค่าเท่ากับเจ็ดล้านนะคะ ส่วนข้ออื่นไม่ใช่เนาะ